จากที่หยุดยาวไปหลายวันนะคะ พามาชมงานแรกของการเดินทางค่ะ เริ่มต้นด้วยคูโบต้านะคะ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด คันนี้ลูกค้าติดตั้งกองเปียกแล้วก็กองแห้งเพิ่มค่ะ เดินท่อจากแห้งไปเปียกนะคะ แล้วก็เปียกเข้าตัวเทอร์โบ คันนี้ลูกค้าเพิ่มให้ทำคอท่อแล้วก็ปลายท่อให้ใหม่ด้วยนะคะ ถอดกองแห้งเดิมที่ติดรถมาออกค่ะ แล้วก็ใส่ตัวกองเปียกแทนตำแหน่งเดิมของกองแห้งนะคะ เป็นตัวกองเปียกลูกใหญ่ค่ะ ถอดท่อพักเดิมออกนะคะ แล้วก็ปลายท่อเดิมถอดออก ใส่ให้ลูกค้าใหม่ ทำหูยึดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ต่อให้เป็นเหล็กก็ทำที่ยึดให้แน่นหนา
ถ้าเราได้ใส่เอง
อันนี้กรณีที่เราใส่ให้ลูกค้านะคะ เราจะทำหูยึดให้ลูกค้าที่ตัวรถค่ะ แต่ว่าถ้าทำส่งให้ลูกค้าเราจะทำแค่หูฝากไว้เฉย แล้วก็ลูกค้าไปยึดกับตัวรถอีกทีหนึ่งค่ะ
ตามอยู่แล้ว
ปลายท่อเสียไทเท เดินชุดท่อไทเทให้ลูกค้าเลยนะคะ ตอนนี้พี่ป้อมกำลังเชื่อมท่อกรอง เป็นงานแรกของการเดินทางนะคะ งานแรกคันแรก หลังจากที่หยุดรักษาตัว เกือบเกือบสองอาทิตย์ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเริ่มเดินทาง คันนี้เราทำอยู่ที่หนองแสงนะคะ บุรีรัมย์ ลูกค้าท่านไหนที่โทรหรือว่าทักเข้ามาจองคิวไว้นะคะ ก็รอช่างอีกหน่อยนะคะ ตอนนี้กำลัง อ่า เริ่มเดินทางได้แล้วค่ะ วันแรก ไล่ดูตามคิวงานให้ลูกค้าอยู่นะคะ ตามคิวงานที่รับไว้ค่ะ เวลาที่เราติดตั้งตัวกรองแห้งให้ลูกค้านะคะ เราจะมีเบอร์โทรของไส้กรองให้ลูกค้าด้วย เผื่ออนาคตลูกค้าต้องการเปลี่ยนไส้กรอง โทรตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ เขาบริการเก็บเงินปลายทางมีทุกรุ่นค่ะ รถเกี่ยวรถไถหกล้อสิบล้อหรือรถกระบะ มีหลายยี่ห้อนะคะ โทรสอบถามกับทางร้านได้ค่ะ
อืม
ตัวท่อที่สวมกรองแก้วด้านบนนะคะ เราก็ทำหูยึดให้ลูกค้าเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะสั่น ไม่แตกไม่ร้าวค่ะ ทำหูยึดให้เรียบร้อย ทั้งยึดยึดทั้งตัวท่อแล้วก็ยึดท่อใส่กับตัวกรองค่ะ
มาแล้วขึ้นบ่เห็นไฟ
ท่อพ่วงตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ตัวท่อยางตรงนี้ท่อนหนึ่งค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องการยืดหยุ่น
เคยเข้าบ้านพญเคนบ่ ตรงเข้าไป ตรงเข้าไปเราจะเป็นตัว
อันนี้ก็ทำให้ลูกค้าใกล้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้พี่ป้อมก็เชื่อมท่อตัว
ขวามือเป็นสวนพญพันธุ์ปลูกกล้วยหลาย
อ่ากองเปียกมาใส่กองแห้ง
ก็บ่เห็นก็บ่เห็น อืม
เหลือท่อท่อนเดียวก็เสร็จทุกอย่างแล้วค่ะ
อืมที่อะไรเนี่ยเป็นกว้าง ขวามือเป็นสวนพญพันธุ์ซ้ายมือเป็นคอกไก่บัดนี้
คันนี้ลูกค้าใช้เป็นตัวเทอร์โบเดิมนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูตอนที่ลูกค้าใช้งานว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ หลังจากที่ ติดตั้งตัวกรองทำคอท่อปลายท่อ
โอ้ย น่าจะ เอาได้อยู่ดอกแต่ว่า
อันนี้พี่ป้อมก็จูนปั๊มให้ลูกค้าไปด้วยนะคะนิดนึง
ถ้าบ่สู้ ซื้อรถไถ
ถ้าเกิดไม่พอยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าเพิ่มทีหลังค่ะ
ดีกว่านั่นหรอวะ
หลังจากทำให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะคะ ลูกค้าก็จะรถมาลองค่ะ นี่ก็เริ่มค่ำแล้วนะคะ มาถึงลูกค้าก็บ่ายจะบ่ายสองแล้วค่ะ กว่าจะได้เริ่มงานนะคะ คันนี้ก็เป็นรถไถคูโบต้า เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ติดตั้งกรองเปียก ติดตั้งกรองแห้งค่ะ แล้วก็ทำคอท่อปลายท่อให้ลูกค้าใหม่ใช้เทอร์โบเดิม ลูกค้าบอกว่าเทอร์โบเดิมเอาท่อพักออกทำคอท่อกับปลายท่อใหม่ก็แรงดีกว่าเดิมแล้วนะคะ คนที่เขาใช้งานประจำเขาจะรู้ค่ะ อันนี้ก็ลองไถนะคะ เป็นฐานสามที่ลูกค้าใช้ งานของเราบริการลูกค้าทั่วเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจงานแบบไหนก็ติดต่อสอบถามได้ค่ะ โทรมาจองคิวกับเราได้นะคะ ตอนนี้เริ่มออกวิ่งงานเต็มที่แล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นก็หยุดไปหลายวันนะคะ รักษาตัวพี่ป้อมเขาไม่ค่อยสบาย อันนี้ก็เป็นงานคันแรกของการเดินทางค่ะ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ประเดิมคันแรกเลยนะคะ ติดตั้งกองเปียก ติดตั้งกองแห้ง เดินท่อสวมกองแก้วด้านข้างค่ะ